นี่คือ ID ของคนดูทางบ้านที่ส่งมาให้ผมเล่นนะครับผมผมไม่รู้นะว่าจุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากให้ผมเล่นแบบออกคลิปอย่างนี้เลยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเขาพิมพ์มาว่าเขาส่งเมลมาหาผมว่ามี ID อยากให้ผมเล่นถ้าจำไม่ผิดนะมี ID อยากให้ผมเล่นเนี่ยเป็นยศดอกนะครับ เขาบอกว่าอยู่ในมือเขาอาจจะไม่โหดแต่อยู่ในมือผมโหดแน่นอนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับผมก็เฮ้ยมันจะจริงเหรอวะ <laughs> ไอเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่ใครที่ติดตามผมมาตั้งนานแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าเวลาที่ใครเนี่ยส่ง ID มาให้ผมเล่นเนี่ยผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าจะส่งมาให้ผมเล่นเนี่ยอย่าให้ออกคลิปเล่นแบบนี้ต้องมีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขของผมอาจจะแบบให้เต้นแต่คลิปเนี้ยไม่ต้องห่วงนะครับก็คือเจ้าของ ID เนี่ยนะตอนแรกเนี่ยผมจะให้เขาเต้นแหละผมให้เขาเต้นแหละตอนแรกผมให้เขาเต้นแต่ว่าด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ว่างนะครับก็คือแบบเขาทำงานเนาะแล้วเขาแบบไม่มีเวลาว่างมาทำเลยเขาก็เลยร้องเพลง มาให้แทนนะครับผมก็โอเคนะครับก็เนี่ยจริงๆผมอยากได้คลิปแบบนี้แหละอยากได้คอนเทนต์อย่างเงี้ยแหละนะครับ ก็จัดไปเดี๋ยวให้คนดูได้รับฟังกันนะครับร้องเพลงเพราะซะด้วย
สวัสดีครับพี่ตาผมไม่สามารถเต้นให้พี่ได้อะแต่ผมร้องเพลงให้พี่แทนได้นะไม่รู้ว่าพี่จะเอาหรือไม่เอานะยังไงเดี๋ยวพี่มาบอกผมทีแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าไม่เร็วไป รักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าก็อยากรู้ในคืนนี้ขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะหนักเท่าไร แต่ลมสุดท้าย เราจะไปพร้อมๆกัน ขอบคุณนะพี่ถ้าพี่เข้าใจผมขอบคุณครับเรื่องงานเช้าอีกเหมือนเดิมวันเนี้ย
ก็ตามนั้นนะครับนี่คือยศ ID 1 ดอกของคนดูทางบ้านนะครับผมแต่ปืนที่ถืออยู่ตอนนี้ก็พังนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันนะครับว่า ID ยศดอกตัวนี้มีอะไรบ้างเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว รับชมกันสักครู่แล้วหรอสี เป็นยังไงนะครับมีพอยอยู่เท่านี้มีแคสอยู่เท่านี้นะครับเปิดมาครับผมพังเลยครับ 0% นะครับ 0% เลยนะครับAK 47 สีทองนะครับ 32% โหปืนใกล้พังมีแต่ปืนใกล้พังทั้งนั้นเลยนะตอนเนี้ยนะครับ และไม่ใช่ว่าใกล้พังอย่างเดียวนะพังเลยครับผม 0% นะ 0% 0% FP7 นะครับFP7 ก็ใกล้พังแล้วเหมือนกันนะ OA พังเลยนะครับผมนะ UMP 45 นะครับอันนี้ยังครึ่งๆหน่อยนะครับแต่อันนี้ 1% เหลือไว้ทำไมไม่ให้มันพังไปเลยล่ะ <laughs> นี่สไนไอพันผ้านะครับ อันนี้ยัง 91% อันนี้ยังสภาพดีนะอันนี้ยังสภาพดีนะแต่ว่าซองควงขาวแม่งหมดหลอดไปแล้วนะครับผมโอ้โหเล่นขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ซ่อมเลยใช่ไหมเอา point ไปทำอะไรหมดอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่ว่านี่คือ เนี่ยดูดิดูปืนพกดินะฮะพังหมดเลยครับพกบอมลูกโม่อะไรพังหมดนะครับแต่ปืนเป็นวันเขาก็มีเท่านี้นะ ตัวละครก็มีอยู่แค่นี้นะครับหน้ากากหมาแพนดี้มีแพนด้านะครับ ไอเทมก็มีเท่านี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องฉายากันเนาะ ฉายาก็เอาจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะเรื่องฉายานะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อมีคนแบบว่า แบบอยากให้ผมเล่นปืนพังเฮ้ยเล่นปืนพังให้ดูหน่อยไหนๆปืนมันก็พังแล้วเดี๋ยวผมบอกให้ดูนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะว่าปืนพังมันเอาไปเล่นในห้องไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวกดเล่นให้ดูเห็นไหม ผมกดเริ่มมานะ เนี่ยกดเริ่มไปไหนเห็นไหม เห็นไหมไม่สามารถเข้าร่วมเกมได้เนื่องจากค่าไอเทมเป็นศูนย์กรุณาเปลี่ยน หรือซ่อมแซมไอเทมคือมันบังคับให้ซ่อมอย่างเดียวครับมันไม่ได้เหมือนยุคก่อนแล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ก็ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสมมติตัวละครพังใช่ไหมตัวละครหมดเลยนะครับ 0% เหมือนกันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันมีดก็เหมือนกันมีดถาวรเดี๋ยวนี้มีมีดถาวรเนาะ เวลามันพังก็เหมือนกันเลยนะครับเอาไปเล่นไม่ได้เนี่ยเอาไปห้องธรรมดาได้เห็นไหม เขาก็นะครับเขาก็ไม่ให้เล่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเติมสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการ เล่นสักหน่อยเอาจริงๆเนี่ยอยากซ่อมควงขาวให้เขามากเลยนะแต่ว่า หมดหลอดอย่างนี้นะครับเราก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้นะว่าใช้ point ซ่อมเท่าไหร่นะครับตอนแรกก็ว่าจะแบบซื้อปืนเล่นสักหน่อยแต่ว่าผมเห็นเหลือซองตัวเนี้ยนะครับที่ยังสภาพดีอยู่ <laughs> ใช้คำว่ายังสภาพดีอยู่เพราะว่ามันจะพังแล้วอ่ะดูเดี๋ยวคนดูมันจะพังแล้วมันจะไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ มาจัดมานี่ไอเทมประมาณนี้นะครับเหลือแคสไว้ให้หน่อยละกันเพราะว่าเผื่อเจ้าของ ID อยากมาเล่นนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปหาห้องยิงกันเลยดีกว่าครับไปครับ มาครับลุยครับ มาครับมาถึงก็ยิงไม่โดนเลยฮะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยพี่ ซอซอมบี้เลยเหรอ มันอาจจะเล่นยากหน่อยแต่ว่าเราก็ นะเราก็เล่นนะฮะ แล้วเนี่ย นี่แหละ โอ้โหแบบนี้ไม่เอาสิครับ ไปครับเข้าหัวเต็มๆครับดอกนี้โอ้โห ไปไหนดีวะกูไปจาก ซุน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  เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โห ขอเก็บปืนหน่อย เนี่ยแหละ ซอมบี้กูยิงไม่ติดคริ <laughs> มาดิครับมาดิครับ โอ้โห ฟาร์มาติดบอม ขอปืนหน่อยเนี่ยแหละ <laughs> เนี่ยแหละสายประหยัด คอยเก็บปืน นะครับ PB มันดีอย่างหนึ่งที่ยุคนี้มันไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องใช้ไอเทมเก็บปืนไง โอ้โหเลือดเหลือ78โอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ แบสคิว โอ้โห กูยิงกูหน้าเด้งเลย โอ้ย เนี่ยแหละคนดูมันต้องฟาร์ม point ไป มันต้องฟาร์ม point ก็คือยิงให้ได้เยอะๆนะครับพยายามยิงให้ได้เยอะๆเดี๋ยวมันก็จะได้ point เยอะเอง และให้ดีเนี่ยมันต้องเล่นในช่วงที่แบบ ที่เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วงที่แบบว่าที่มันคูณแบบว่า อย่างคูณ point คูณ EP นะครับ แบบนั้นแหละมันจะโอเคมากเลย ก็ช่วงแบบว่าวันศุกร์เสาร์เนี่ยแหละนะครับ แม่งผมอยากเก็บตังค์ไว้ซ่อมไอ้นี่ว่ะซ่อมควงขาวว่ะแต่ว่ามันต้องใช้ point เท่าไหร่วะจะซ่อมปืนนี้ก็ยังไงอยู่ <laughs> ไม่ซ่อมได้ไหม มาขอ Burning Hall อีกรอบ แต่ผมบอกเลยนะว่า ถ้าจะเก็บ point แบบเพื่อที่จะมาซ่อมปืนทุกกระบอกในคลังนะ บอกตรงๆเลยว่าต้องใช้เวลาเลยอะเพราะว่า มันต้องเก็บ point เยอะๆเลยนะครับเพราะว่า point ก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วเดิมๆก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วเนาะ แต่จริงๆเนี่ยผมก็น่าจะไปซื้อซองมาเล่นนะ <laughs> ซื้อซองมาเล่นใช้ cash จะได้ไม่ต้องใช้ point ปืนไอ้ปืนตัวเนี้ย จะได้ไม่ต้องแบบว่าต้องมาซ่อมปืนนี้ด้วยไง เดี๋ยวจบนี้แล้วกัน พอจบนี้เราจะไปเล่นวางระเบิดยังไงล่ะ แต่ถามว่าทำไมผมไม่ซื้อ ก็คือ ไม่อยากเอาซองคุมไม่เล่นยังไงเดี๋ยวมันง่ายเกินนี่ <laughs> คน PB ยุคสมัยนี้ เฮ้ย มันยิงขาเราแบบนี้ได้ยังไงฮะ โอ้ย ทีมเสียเปรียบครับเล่นยากอันนี้พูดจริงฝั่งน้ำเงินตอนนี้เสียเปรียบฝั่งแดงคือได้เปรียบเล่นยากมาก มากใช้คำว่ามากเลย ดูดิแค่ออกจากบ้านกูก็แย่แล้วตอนนี้ แต่ถ้ามาอย่างเงี้ยไหวหรือเปล่าล่ะแบบเนี้ยไหวหรือเปล่า ฝั่งแดง เกมจบซะก่อนไปซื้อซองควงมาเลยดีฝ่า <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อกูต้องซื้อแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ใช่อะไรคนดูเดี๋ยว point มันในนี่ไงเก็บ point ไว้ซ่อมปืนดีกว่าอะไรเงี้ย เราจะใช้ซองตัวนั้นไม่ได้นะครับ7 win ตอนนี้ฝั่งเราได้ไป4 win แล้วมาเดี๋ยวดูสิต้องเดินทางไหนอะไรยังไง ด่านนี้แม่งผมเสียวตรงนี้มากอะจริง โอ้โหหน้าเด้งไปแล้วนะเฮ้ย กากังใช่เหรอไม่ใช่เหรอ ตากูฝาดเหรอวะเมื่อกี้กูเห็นใครวะ วางแม่ง
Bomb has been planted.
ปาระเบิดมาหนึ่งทีปุ๊บ เรียบร้อยโดนยัดไปต้องยัด นะฮะ ยัดครับผมยัดครับยัดครับ ไปครับวิ่งเลยครับคนดูครับไป <laughs> วิ่งเลย โหเลือดกู เฮ้ยหลังอะเพื่อนไม่เห็นหรอโอ้โหเดินไปยังไงวะ <laughs> เดินไปยังไงวะเฮ้ย เออ ใช่เดินไปยังไงวะว่าทีมกูแปลกๆอะเขาเดินกันยังไงของเขาวะ โอเค เราลุยกันต่อครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เมื่อกี้ยิงเราไว้เหรอเพื่อน
Double kill. Triple kill.
เฮ้ย
Chain killer.
เรียบร้อยเอ้ยเหลืออีกตัวนึงเหรออยู่ไหนอ่ะ เอ้า จบเลย ยิงโดนนัดหนึ่งแล้วทำไมที่เหลือกูเจ็บยิงไม่โดน <laughs> เรียบร้อย ก็วินไปนะครับฝั่งเราก็ชนะไปโหเมื่อกี้นี้มีโอกาสเกมพลิกได้เลยนะ เกมเพชรกันเลยทีเดียว โอเควางระเบิดอีกรอบแล้วกันครับคนดูครับเดี๋ยวเราก็จบคลิปแล้วกันนะครับ ก็สรุปก็คือ ID เนี่ยเราต้องเก็บ point <laughs> ช่วงนี้ต้องเล่นแบบเก็บ point อย่างเดียวอะถ้าแบบว่า ถ้าเจ้าของ ID จะเอาไปเล่นต่อนะ ก็ต้องเอาไปเล่นต่ออยู่แล้วล่ะ กูก็พูดอะไรแปลกๆ ข้างหน้าเหรอ
Double kill.
เอาไม่ได้เช็คแล้วอยู่ตรงนี้ด้วยนะโอ้โหเก็บกูนิ่มๆเลย นะเก็บกูนิ่มๆเลย แต่เวลาเข้าบีนี่เข้าคนเดียวนี่โคตรน่ากลัวนะแบบมันเสียวนะคนดู แบบประมาณแบบเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์นี้เสียวมากเมื่อกี้นี่ยังรู้สึกเสียวตูดเลย <laughs> แต่เราก็ไปเอา นี่อันนี้ไป สวย ทำดีทำดีทำดี ปั๊มยาใหญ่เลย
Okay, let's go.
ไม่โดนอีกเหรอโอ้โห ว้าปาระเบิดอะไรกูนะ
Double kill.
น่าจะใน B นะครับคนนี้จากที่เขายิงผมไว้ นะฮะ ใน B หรือเปล่าเพื่อนลองเช็คให้ดี เพราะว่าเมื่อกี้เขาก็ยิงตูดเอ้ยไม่ยิงหัวเราเนี่ยแหละ นั่นกูว่าแล้วใน B <laughs> แอบในไหนในช่องนี้นะ เว้ย <laughs> นานๆทีจะเจอคนแอบแบบ ใจเย็นใน B แบบแอบแบบใจเย็นๆอ่ะรอใน B อ่ะ นานๆทีจะเจอนะผมอ่ะ เขาต้องเอาผมต่อแน่นอน เศษ เก็บให้เรียบเก็บให้เรียบ เก็บให้เรียบครับทีมเราเรียบร้อยครับผมเก็บให้เรียบครับ
Mission success. Okay, let's go.
คนไม่ค่อยเข้ามาเลยนะ ไปรีบจบเกมนะคนไม่ค่อยเข้ามาเลย <laughs> เฮ้ยแบ่งกันบ้าง เฮ้ยแบ่งกันก่อน แบ่งด้วย เห็นชัด นะเห็นกับตา ว่ากำลังเดินอยู่ในบีแต่กูไม่ได้สักตัวเลยว่ะ
Mission success.
คนค่อยๆเข้ามาแล้ว
Okay.
แต่เข้ามาช้าไปหน่อยเอ้าเข้ามาแล้วก็ออกไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวก็จบเลยนะตานี้เราก็จบเลย จบคลิปได้เลยอุ้ย โอ้โหทีมกูไม่ค่อยหิวเลย เฮ้ยแบ่งกันบ้างเลย เฮ้ยแบ่งกันบ้างเลย โอ้โห เสร็จตัวไอดอลหมดไม่เอาไฮไลท์คนอื่นเราไม่ดู นะฮะดูแลเคืองเลยตอนนี้นะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้นะครับถ้าเจ้าของไอดีดูอยู่ก็นะครับ ไปลุยต่อได้เลยนะครับผมนะไปลุยต่อแบบ ก็คือ point ก็มีเท่านี้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเจ้าของไอดีทำอะไร cash ก็มีอยู่นิดหน่อยแล้วเรียกว่าเหลือนิดหน่อยแล้วนะครับจะเอาไปเล่นต่อหรือจะใช้อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับผมคลิปนี้ก็นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะครับผมที่ นะส่ง ID มาให้ทำคอนเทนต์พร้อมคลิปร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งคลิปอันนี้ก็ถือว่าตรงตามเงื่อนไขเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.